สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมต้นตาลกันค่ะ ต้นตาลอยู่หน้าบ้านของบ้านแม่นกค่ะ ก็คือเวลาที่เขาออกลูกมาแล้วลูกเขาแก่ เขาก็จะหล่นมาบริเวณโคนต้นแบบนี้ค่ะ เวลาที่แก่และสุกงอมค่ะ กลิ่นหอมมากเลย ที่เขาใช้ทำขนมกันค่ะ ก็คือพอหล่นมาบริเวณรอบต้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีแต่ลูกตาลที่แก่แล้วหล่นอยู่เต็มไปหมด แล้วพอฝนตกอากาศชื้น อากาศร้อน ก็ทำให้เขามีงอกออกมาจากลูกตาลที่เห็นค่ะ เขาก็จะเรียกว่าจาวตาล จาวตาลก็จะมีอยู่ในลูกตาลแก่แบบนี้ค่ะ ต้องผ่าออกมาค่ะ ถึงจะได้กินจาวตาล ก็ค่อนข้างแข็งแล้วก็ปลอกยากนิดนึงค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เรื่องต้นตาลค่ะ